สวัสดีครับก็วันนี้ก็มาพบกับลุงแกมันอีกครั้งหนึ่งฮะหลานๆวันนี้ลุงแกมันจะพามาลัด ยาฮากูนะฮะหมู่บ้านยาฮากูก็ เป็นวิธีของพวก speedrun นะเราไปดูวิธีกันฮะเดี๋ยวลุงแกมันพาวิ่งไปเมื่อกี้เป็นตะเกียงใช่ไหมเราวิ่งลงมาตรงนี้ฮะ แต่เราจะต้องมี Sword Spear หรือ Soul Cleaver นะฮะ Sword Spear หรือ Soul Cleaver ก็ได้พกมาฮะไม่ต้องตีบวกไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะวิ่งลงมาตามทางที่ลุงแกมันพาวิ่งลงมาฮะโอเคเคลียร์พวกนี้ก่อน จากนั้นจะสังเกตตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่เป็นมุมตรงนี้ใช่ไหมให้หลานๆวางเท้าเท้าหนึ่งไว้ข้างนี้ฮะ ให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะ วางเท้าไว้ประมาณเนี้ยฮะแล้วก็กดชาร์จโจมตีฮะ นี่ฮะวางเท้าไว้ประมาณนี้ไม่ฮะ เดี๋ยวให้ดูฝ่าเท้าชัดๆฮะ วางไว้ประมาณนี้ฮะ ขยับลงมานิดนึง ประมาณนี้ฮะแล้วกดชาร์จโจมตีฮะ แล้วก็มันจะลงมาตรงนี้ทีนี้หลานต้องอยู่นิ่งๆฮะแล้วกดกิ้งไปด้านหน้านิดเดียวฮะกดกิ้ง นี่ฮะ เห็นไหมฮะก็จะเป็นทางลัดไปสู่ห้องบอสห้องบอสก็อยู่ทางฝั่งที่ลุงแกเนี่ยฮะ ห้องบอสก็อยู่ทางฝั่งเนี้ยฮะ เนี่ยฮะเราไม่ต้องไปเจอ hunter ไม่ต้องอะไรฮะเราลัดลงมาตรงนี้เลยฮะก็จะทำให้ ไปได้ไวขึ้นนะฮะก็ยังไงก็ ขอฝากหลานติดตามด้วยนะฮะก็ DV Hunter ตอนนี้ก็ยอด sub ก็มาเป็น118 คนแล้วฮะก็ยังไงก็ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง DV Hunter ด้วยฮะของลุงแกมันเองฮะ บายครับหลานๆ